ดูแลมันยังดีกว่านะเมื่อคนที่ไม่มีภาวนานะคนที่ไม่มีสมาธิที่คิดว่านี่เป็นงานอันเดียวนะไม่ใช่ห้องงานเนี่ยห้องพยาบาล นะเข้าใจไหมนะ ต้องมีความเมตตากับคนนะที่ดูแลนะไม่ใช่เป็นเครื่องอันเดียวไม่ใช่เครื่องรถยนต์นะ ที่จะดูเอาสลับสลับสลับนะทิ้งแล้วใส่ใหม่ฮะ หมอผ่าตัดก็บางทีก็เป็นอย่างนั้นนะใช่ไหม
อุ้ย
เราไม่ขออะไรใช่ไหมคุณหมอ
เดี๋ยวสองสาม
ไม่กล้าออกความเห็นเลยหลวงพ่อ
แต่นะมันร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นนะมันรถยนต์นะแต่มันพิเศษกว่าเยอะนะ เปิดดูนะ แต่ดูนะมันอะไรไม่ทำงานฮะสลับกันฮะใช่ไหม ก็ซ่อมนะบางทีก็ซ่อมได้บางทีก็